อี พี ที่ แปด คำคนทำร้ายตน ไม่มีคำพูดใดของใครทำร้ายคุณได้ หากคุณไม่เก็บมันมาทำร้ายตัวเอง คนส่วนมากมักเอาคำนินทาว่าร้าย คำด่าว่า คำเหยียดหยามจากปากคนอื่น มาเป็นมีดแหลมคมทิ่มแทงใจตนเองให้เจ็บปวดอยู่เสมอ แม้คำเหล่านั้นจะเล็กน้อยเพียงไรก็ตาม แต่มันก็มีอานุภาพรุนแรง ที่ทำให้คุณแดดิ้นทันทีที่ได้ยิน ทุกครั้งที่คุณได้ยินคนนินทากล่าวร้ายด่าว่าพูดเหยียดหยามหรือหัวเราะเยาะคุณ ความรู้สึกของคุณจะพุ่งปรี๊ดด้วยความโกรธ หรือไม่ก็ดิ่งเหวลงด้วยความเศร้าเสียใจ คุณเก็บเอาทุกคำพูดมาเป็นความทุกข์ในใจ โดยหารู้ไม่ว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นเพียงลมปาก ที่อีกฝ่ายปล่อยออกมาพล่อยๆ ไม่ได้มีความหวังดีต่อคุณเลยสักนิด พวกเขาไม่ใส่ใจและไม่จดจำว่าเขาได้สาดถ้อยคำรุนแรงใส่ใครไปบ้าง เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็จะลืมคำพูดทั้งหมด แล้วใช้ชีวิตเป็นปกติเช่นทุกวัน ในเมื่อคนที่กล่าวร้ายหรือนินทาว่าร้ายคุณให้เจ็บใจ ด้วยถ้อยคำที่ทำร้ายจิตใจของคุณ เขายังไม่สนใจไม่ใส่ใจกับคำพูดของเขาเลย พูดจบเขาก็ลืมมันไปแล้ว ไม่คิดจะจำ และลืมมันไปอย่างง่ายดายได้ แล้วทำไมคุณถึงทำอย่างเขาไม่ได้ล่ะ ลืมคำพูดเลวร้ายไปเสียให้มันกลายเป็นอดีต เพื่อที่คุณจะได้อยู่กับปัจจุบันที่สุขกว่า มีความจริงอย่างหนึ่งที่คุณควรรู้นั่นคือ ไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกนินทา และคุณไม่สามารถห้ามใครไม่ให้นินทาว่าร้ายคุณได้ แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีที่สุดคือ ไม่เก็บเอามันมาใส่ใจ เพราะหากคุณเก็บมันมาใส่ใจ มันก็จะอยู่ทำร้ายใจของคุณไปตลอดกาล หาใครสักคนหนึ่งที่คุณไว้วางใจในตัวเขา คนที่ปรารถนาดีกับคุณ แล้วบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นความทุกข์หรือความกลัดกลุ้มใจของคุณให้เขาฟัง ระบายมันออกมาให้หมด แล้วคุณจะพบว่าหัวใจของคุณมันเบาขึ้น ความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนได้ มีหลายคนที่อยากกลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นเหตุการณ์เมื่อสองนาทีก่อนหน้านี้ เรื่องเมื่อวันก่อน เรื่องราวเลวร้ายเมื่อเดือนที่แล้ว หรือปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เคยทำผิดพลาดเมื่อสิบปีที่แล้ว ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีต ให้เป็นอย่างใจต้องการได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่หลายคนก็พร้อมที่จะทุกข์ทรมานกับความอยากที่จะกลับไป เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตอยู่เสมอ ไม่มีใครย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้แม้แต่คนเดียว เพราะเหตุการณ์นั้นมันได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว อดีตที่ต้องยอมปล่อยให้มันอยู่ข้างหลัง อยู่ในที่ที่สามารถหันหลังกลับไปมองได้ แต่ไม่สามารถเดินกลับไปเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่คนทุกคนสามารถทำได้คือการรับเอา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตให้เป็นบทเรียน ไม่ใช่การกลับไปเปลี่ยนแปลงมัน หากคุณทำแก้วตกแตกเศษแก้วกระจายเต็มพื้น ต่อให้คุณร้องไห้ฟูมฟายเสียอกเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม แก้วใบนั้นก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ สิ่งที่คุณทำได้ คือเก็บกวาดเศษแก้วที่กระจายอยู่เต็มพื้น เอามันไปทิ้งแล้วทำในสิ่งที่คุณต้องทำต่อไป อย่าเสียเวลาให้กับสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เลย อย่าปล่อยให้เรื่องราวผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ทำให้คุณจมอยู่กับความทุกข์ ทุกข์เพราะอยากกลับไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์นั้น อดีตต้องยอมปล่อยให้มันอยู่ข้างหลัง อยู่ในที่ที่สามารถหันหลังกลับไปมองได้ แต่ไม่สามารถเดินกลับไปเปลี่ยนแปลงได้ เลิกทุกข์ก่อนถึงทุกข์ ความวิตกกังวลคืออีกหนึ่งต้นตอของความทุกข์ร้อนใจของมนุษย์ มีหลายคนมากที่เป็นกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่มีวันรู้ได้แน่นอนว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น แต่หลายคนก็พร้อมที่จะเป็นกังวลใจและทุกข์ร้อนใจกับมัน ทั้งที่อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เมื่อความวิตกกังวลทำให้เกิดความทุกข์ แล้วทำไมคุณจึงต้องเดินเข้าไปสู่ความทุกข์ร้อนใจนี้ด้วย ในเมื่อคุณไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คิดกังวลนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เลิกวิตกกังวล เลิกคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นที่ทำให้ใจคุณเป็นทุกข์ร้อน แล้วคิดถึงแต่ปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุด เมื่อทำดีที่สุดแล้วสิ่งใดจะเกิดขึ้น มันก็ไม่ยากเกินกว่าที่จะรับมือไหว ฉะนั้นหยุดนิสัยที่ทุกข์ร้อนในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเสีย ก่อนที่มันจะทำร้ายชีวิตปัจจุบันของคุณให้ปราศจากความสุข เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทุกข์ สุขนั้นก็จะห่างหายไปทันที สุขให้เป็นแม้งานจะหนัก ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของคุณในวันนี้มีอะไรบ้าง มันอาจจะหนักหนาเยอะแยะและมากมายตลอดทั้งวัน คุณแทบไม่มีเวลากระดิกตัวไปไหนเลย แต่ไม่ว่ามันจะหนักหนามากสักแค่ไหน หากคุณมีความอดทน ทำมันอย่างเต็มที่ยิ้มแย้มกับสิ่งที่ทำ สนุกสนานไปกับมัน ความหนักหนาจะกลายเป็นความเบาสบาย เพราะใจที่เป็นสุขของคุณเอง ไม่ว่าใครก็ต้องมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ไม่มีใครไม่มี เพราะภาระหน้าที่คือการแสดงออกของชีวิต ว่ายังเป็นชีวิตที่มีคุณค่า มีความหมาย เหมาะสมที่จะยืนอยู่ในวันและเวลานี้อย่างสง่างาม อย่าหวาดกลัว หลายครั้งที่หลายคนคิดจะฆ่าตัวตาย เพราะมรสุมชีวิตที่โหมเข้าใส่ ตกอยู่ในความทุกข์ที่มีอดีตและอนาคตเป็นตัวผลักให้ตกลงไป ชีวิตที่เหมือนจะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา อดีตที่ผิดพลาด อนาคตที่น่ากลัว ทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุข ใช้ชีวิตเหมือนคนไม่มีหนทางรอด ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็มีแต่ความหวาดกลัวต่อปัญหาที่ต้องเผชิญหน้าด้วย เรื่องงานที่ร่อแร่ เรื่องหนี้สินที่รุงรัง เรื่องธุรกิจที่ทำท่าว่าจะล้ม เรื่องปัญหาครอบครัวที่หนักหนา โรคภัยไข้เจ็บที่รุมเร้าและอีกหลายๆเรื่องที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยแม้แต่วินาทีเดียว อย่าหวาดกลัวจนทำให้ชีวิตในวันนี้ของคุณไม่มีความสุข แต่จงให้กำลังใจตัวเองต่อสู้กับวันที่ยังมีอยู่ลมหายใจอยู่ เพราะชีวิตคือความสุขที่สร้างได้ เพราะลมหายใจคือของขวัญของชีวิต ตอนเช้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมีโอกาสได้หายใจ นั่นแสดงว่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งแล้ว ปล่อยให้อดีตเป็นอดีต ปล่อยให้อนาคตเป็นอนาคต อยู่กับปัจจุบันอย่างที่ฉลาดใช้ชีวิต แล้วทำชีวิตให้มีคุณค่าที่สุด ปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม เริ่มต้นใหม่ด้วยความสุขสบายที่ใจ เมื่อใจสบายดีแล้ว ปัญหาและอุปสรรคที่มีจะได้รับการแก้ไขที่ดีไปด้วย หากคุณอยากทำให้ชีวิตแต่ละวันของคุณเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบานใจและความสนุกสนานแล้วล่ะก็ จงลืมเรื่องราวเลวร้ายของเมื่อวาน และอย่าเพิ่งไปมองถึงวันพรุ่งนี้ ให้คุณอยู่กับวันนี้ ปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของชีวิตคุณแล้ว อดีตเป็นเพียงบทเรียนแต่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด อนาคตเป็นเพียงความหวังแต่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ปัจจุบันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณเอง ยอมรับให้ได้ วิธีต่อสู้กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นคงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการยอมรับ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ยอมรับมันด้วยความยินดีและเต็มใจ ทุกข์ก็จะหยุดลงทันที การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นวิธีง่ายๆ ได้ผลดีและได้ผลตาทันตาเห็น ทว่าหลายคนก็เลือกที่จะทำให้มันเป็นวิธีที่ยากด้วยการไม่ยอมทำตาม รู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของความทุกข์คือการไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ไม่ต้องการหรือไม่เป็นดังใจหวังย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ภายในใจ เมื่อทุกข์เริ่มก่อตัวขึ้นจากจุดเล็กๆจุดหนึ่ง มันจะไม่หยุดเพียงแค่จุดนี้ แต่มันจะกระโดดไปโน่นมานี่ไปทุกที่ ทั่วห้องหัวใจและห้องความคิดของคุณ ความทุกข์ในใจจะไม่หยุดพัก มันจะชักชวนให้คุณคิดไปร้อยแปดพันอย่าง ความคิดของคุณจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หาจุดสิ้นสุดไม่ได้ และจะคิดถึงสิ่งที่เลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ ยอมรับสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ยอมรับมันด้วยความยินดีและเต็มใจ ทุกข์ก็จะหยุดลงทันที จิตใจที่เบิกบานแจ่มใส แข็งแกร่งและแข็งแรง จะทำให้คุณชนะเคราะห์กรรมต่างๆได้อย่างหมดจดที่สุด